สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากบริษัท อาร์ ดี ดี รถดีเด็ด รถดีเด็ดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมเอออยู่นอกสถานที่นิดนึงก็พามา บริเวณ car care ของทางบริษัทที่ดีลเอาไว้นะครับ ในส่วนของบริเวณ car care เนี่ยครับก็จะมีนี่พนักงานที่เขาแบบพร้อมล้างรถนะ แล้วก็ ขัดเคลือบสีให้ลูกค้านะครับ ก่อนวันส่งมอบ ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมรถออกไปแล้วบางท่านบอกว่าอุ้ยเห็นจากวันที่มาดูกับวันที่มารับคนละคันกันเลย นี่คือแบบขัดเคลือบนะครับ ส่งมาขัดเคลือบขัดขัดเคลือบขัดเคลือบลอลิงเนาะ <laughs> ขัดเคลือบบริเวณด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นภายในของ car care ที่ทางบริษัทดีลไว้ทั้งหมดนะครับรถเงาเงาสวยๆฉ่ำๆนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ทำจากที่นี่ทั้งหมดเลยนะนี่นะ พนักงานเขาก็เตรียมขัดทำนู่นทำนี่มีอบโอโซนด้วยนะอ่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา อันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วก็อันนี้วันนี้พาพี่ลูกค้านะครับเข้ามา survey เข้ามาล้างรถบริเวณ นี้แล้วก็ พาให้ลูกค้า อยู่ที่ห้องรับรองแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มา พาชมนะครับที่ว่าเอ๊ะทำไมเวลารถเสร็จแล้วทำไมของแซมรถมันเงาจังอ่ะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็ทางผมนะครับก็ ดูแลลูกค้าทุกขั้นตอนนะครับ ในส่วนของงานขายเสร็จแล้วปุ๊บก็ service ที่เอามาขัดมาล้างมาเคลือบนะครับ เพื่อให้รถอยู่ในสภาพที่ดีที่สวยนะครับ ก่อนวันรับนี่ก็จะมีเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรกันให้เรียบร้อยนะ มุมนั้นนี่คันนี้ที่พี่ลูกค้านะครับ มาซื้อรถคุณ คุณลูกค้านะครับ มาซื้อรถเสร็จแล้วเนี่ยก็ พามาขัดมาเคลือบเนี่ยจากวันแรกกับวันนี้คือแบบคนละคันเลยสวยเลยนะ สวยเลยนะ นี่คันนี้นะครับ ขัดเคลือบเรียบร้อยนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว ก็วันนี้จะพามาชมบริเวณแค่คร่าวๆของ car care ที่ทางบริษัทดีลไว้นะครับ ก็จะเป็นการขัดเคลือบทำสีรถนะครับ การดูแลขัดสปานะครับ ภายนอกภายในนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้พนักงานก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ด้านล่างนี่ขัดขัดเคลือบขัดเคลือบกันสนิม วันนี้ผมเป็นอะไร <laughs> รอเรือรอริง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นภายในค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ โอเคเลยเวลางานออกมานี่สวยเลยครับ หรืออยากจะเข้ามาใช้บริการของที่ car care นี้ก็ ติดต่อผ่านผมมาได้นะ เดี๋ยวแจ้งพิกัดบอกรายละเอียดให้เนาะก็ car care ที่นี่โอเคครับ ถือว่าดีเลยเขาก็ ทำให้กับหลาย ๆ ที่นะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะทำให้กับรถดีเด็ดด้วยอ่ะวันนี้ก็ พามาชมนะครับว่าก่อนวันรับรถลูกค้าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางผมนะครับ ที่จะอัปเดตเรื่อยๆนะเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจ นะครับ อยากจะมาขัดเคลือบเองโดยที่บอกว่าเออคุณแซมผมซื้อรถแต่ว่าไม่ได้ซื้อที่กับรถดีเด็ดมาทำที่นี่ได้ไหมได้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์แปะอะไรไว้ให้ของที่คาแคร์นี้นะ อยู่ตรงแถวบางนาตราดนะครับจำซอยไม่ได้เรียกว่าซอยอะไร มาถูกอย่างเดียวจำซอยไม่ได้ <laughs> โอเคยังไงวันนี้ฝากติดตามฝากกด กระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการ ดูคลิปใหม่ๆนะครับของทางผมแซม อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดวันนี้ยังไงลาไปก่อนสวัสดีครับ